ก็จริงๆแล้วอยากจะขอความเมตตากรุณาจากธนาคารหลายๆธนาคารหรือทุกธนาคารเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเงื่อนไขการผ่อนปรนเพราะผมผมผมเข้าใจนะครับเพราะว่าอย่างสมัยก่อนในยุคที่ผมกลับมาจากเมืองนอกก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นยุคไครซิสเลยใช่ไหมครับต้มยำกุ้งก็ทำให้สถาบันการเงินต่างๆที่ที่มีการปิดตัวมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับตอนนี้การพิจารณาหรือว่าเงิน เอ็น พี แอล หรืออะไรต่างๆก็เลยค่อนข้างจะสติ๊กไม่เหมือนกับถ้าเราจะ ทราบเหมือนกับสมัยก่อนตอนเด็กๆเวลาที่โตขึ้นมาใช่ไหมครับเวลาเรากู้แบงก์เรากู้อะไรต่างๆยังมีระบบแบบอุปถัมภ์หรือว่าเออพอดูดูนู่นดูนี่ดูนั่นแต่ตอนหลังจะเน้นเป็นเรื่องลายลักษณ์อักษรเอกสารเป็นหลักใช่ไหมครับเพราะมันเจอหลายๆวิกฤตเข้ามายิ่งต้มยำกุ้งก็ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับก็ทำให้การอนุมัติยากบางทีเราจะไปขอในระบบมันก็ยากใช่ไหมครับบางท่านก็เลยต้องมาอย่างผมอะบางขอในระบบผมยังขอไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอ่าเคยไปขอในระบบเมื่อต้นปีก็บอกว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้อะไรต่างๆเราก็อยากจะไปขอ personal loan เพื่อมาช่วยนะฮะแต่ว่าเราก็ส่งเอกสารเป็นปึ้งเลยนะครับรวมถึงสัญญาที่เรามีการว่าจ้างมีอะไรต่างๆแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้รับการอนุมัติเช่นกันนะครับเพราะว่าติดในเรื่องของว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับใช่ไหมครับซึ่ง มันก็ทำให้เราค่อนข้างได้รับผลกระทบอย่างเยอะเลยนะฮะเพราะว่าในเมื่อเรากู้ในระบบก็ไม่ได้ก็ต้องมากู้นอกระบบนอกระบบเราก็ต้องแบกกับค่าดอกเบี้ยที่สูงขึ้นสองบางที limit ในการกู้นอกระบบเราก็เต็มเหมือนกันใช่ไหมครับเราก็กู้ไม่ได้ซึ่งมันก็ชะงักงันมาหมดเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการผ่อนปลนในเงื่อนไขการปล่อยกู้ใช่ไหมครับเงื่อนไขอะไรต่างๆทำให้เราสามารถที่จะหันมากู้ในระบบได้ง่ายขึ้นผ่อนปลนเงื่อนไขยืดระยะเวลาการชำระได้อย่างนี้นะฮะอ่าแปดปีเก้าปีสิบปีดอกเบี้ย flat rate ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบนะฮะว่าตลอดระยะเวลาทุกๆปีที่ผ่านมาอย่างเราเรียนการเงินเรียนอะไรมามันจะมี inflation rate ใช่ไหมครับเงินเฟ้อเงินฝืดเงินอะไรต่างๆใช่ไหมฮะค่าเงินบาทในวันนี้กับในอนาคตอาจจะไม่เท่ากันมูลค่าเงินอาจจะเท่ากันแต่แต่ว่าการซื้อของอย่างเราซื้อของตอนนี้หนึ่งร้อยบาทณวันนี้ในอนาคตอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าหนึ่งร้อยบาทเราอาจจะต้องซื้อแพงขึ้นเป็นสองร้อย สามร้อยเพราะว่าค่าเงินเฟ้อขึ้นอะไรขึ้นตามหลักกลไกของการเรียนการเงินการธนาคารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับการช่วยเหลือที่ง่ายแล้วก็การปล่อยกู้ที่อาจจะลดขั้นตอนเพราะว่าผมเข้าใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งนี่ก็ทำให้สถาบันการเงินได้รับผลกระทบเยอะใช่ไหมครับการพิจารณาก็เลยจะค่อนข้างที่จะสติ๊กและดูในเรื่องฐานเงินเดือนรายได้อย่างอื่นประกอบค่อนข้างสูงเพราะว่า ทุกๆท่านก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งไครซิสครั้งที่สองครั้งที่สามได้ใช่ไหมครับแบงก์อาจจะล้มได้ใช่ไหมครับไม่มีการค้ำประกันเงินฝากอาจจะลดการค้ำประกันเงินฝากเหลือรายละเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งมันมาจากวิกฤตที่เราเคยเจอใช่ไหมครับทุกคนก็เลยกลัวในเรื่องวิกฤตก็เลยต้องสกรีนให้มากขึ้นใช่ไหมครับก็จะทำให้การเข้ามาสู่การกู้ในระบบอาจจะยากกว่าการกู้นอกระบบซึ่งการกู้นอกระบบก็อาจจะต้องเสี่ยงกับการเสีย ภาษีเออขอโทษนะครับก็คือการเสียดอกเบี้ยที่อาจจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมครับถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะกู้ในระบบนะฮะแต่ว่าผมก็กู้ไม่ผ่านเช่นกันนะครับเพราะผมมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะว่าผมแน่นอนผมไม่มีผมมีรายรับด้านเดียวคือโฆษณาใช่ไหมครับและในช่วงสามปีที่ผ่านมาที่ตั้งแต่คุณพ่อเสียเนี่ยโฆษณาผมไม่มีเลยนะฮะผมก็เหลือแค่ธนาคารออมสินใช่ไหมฮะซึ่งมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายค่าสถานีค่าผมตีตัวเองเป็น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 การทำงานฟรีนะครับผมไม่ได้เงินเดือนใช่ไหมครับเพราะผมมีรายได้มาผมก็ต้องมาจ่ายค่าสถานีค่าใช้จ่ายเวลาให้พี่ไปวางบิลรับเช็คอ่าไปไปเอาเอกสารหักหน้าที่จ่ายไปเอาหนังสือรับรองการออกอากาศทุกอย่างผมต้องตีเป็นค่าใช้จ่ายหมดที่ผมก็ต้องหักจากตัวรายรับแล้วผมก็มีหนี้ที่ผมได้ก่อเกิดหนี้เมื่อสามยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาคือการกู้ซื้อบ้านใช่ไหมครับเพราะผมก็ไม่คิดว่าตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ถึงแม้เราจะภูมิใจว่าเราจะได้บ้านเป็นของตัวเองแต่ว่ามันก็แลกกับหยาดเหงื่อและแรงงานและห้ามป่วยใช่ไหมฮะวันไหนที่คุณป่วยเนี่ย หมายถึงคุณก็เตรียมแล้วฮะไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ก็อาจจะ อ่าไม่ชำระหนี้กี่ครั้งกี่ครั้งก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการประนอมหนี้กลายเป็นหนี้ศูนย์อาจจะบ้านโดนบังคับขายหรืออะไรต่างๆแล้วก็ค่อยมาชำระหนี้ที่เหลือหรืออะไรต่างๆมันก็จะเป็นขั้นตอนแบบนี้ใช่ไหมครับเราจ่ายมายี่สิบปี เข้าปีที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใช่ไหมฮะแต่ว่าเรามันมาเจอวิกฤตเราเจอวิกฤตตั้งตั้งหลายรอบนะฮะในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะวิกฤตอะไรต่างๆมันก็ทำให้เราหารายได้ยากใช่ไหมครับแต่รายจ่ายเรามีฟิกถ้าเราผิดนัดเราก็กลายเป็นคนเบี้ยวหนี้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบหนี้นอกระบบหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับการเจรจาประนีประนอมก็บางครั้งก็สำเร็จบางครั้งก็ไม่สำเร็จใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่สามารถเจรจาได้เราก็อาจจะกลับมาสู่การเป็น เอ็น พี แอล ใช่ไหมครับเป็นบุคคลล้มละลายเป็นบุคคลที่ no credit นะฮะมันก็ทำอะไรได้ยากในยุควิกฤตขนาดนี้ใช่ไหมครับเราก็ได้แต่ตั้งความหวังนะฮะก็อาจจะขออนุญาตเล่าเรื่องส่วนตัวมากเกินไปต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ